สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์ สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาอัปเดตล่าสุดนะครับ ฟอร์มระบบส่งงานนะครับที่ได้มีการอัปเดตโค้ดนะครับ โดยจะมีความสามารถนะครับในการอัปโหลดไฟล์ได้มากกว่า 1 ไฟล์นะครับ แต่ละไฟล์สามารถเลือกอัปโหลดได้ไม่ว่าจะเป็น PDF Excel นะครับ Word รูปภาพได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของรูปภาพนั้นนะครับ ได้มีการเขียนสคริปต์กำกับไว้ว่าถ้าไฟล์น้อยกว่า 800 นะครับ 800 พิกเซลเนี่ยก็ให้อัปโหลดได้เลย แต่ถ้าไฟล์มีขนาดมากกว่า 800 พิกเซลขึ้นไปนะครับ ให้ทำการ resize นะครับหรือว่าลดขนาดไฟล์ให้เหลือ 800 โดยอัตโนมัติ เพื่อไม่ให้ไฟล์นั้นมีขนาดใหญ่ และก็อัปโหลดได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ หลังจากที่มีการอัปเดตโค้ดแล้วนะครับ ผมจะเริ่มจากการทดสอบกรอกข้อมูลนะครับสมมติว่านักเรียนมาส่งงานนะครับ ชื่อใบงานชื่อวิชานะครับ ถ้ามีลิงก์ก็วางลิงก์ส่งคุณครูได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งงานได้ทันที แต่ถ้าจะเป็นไฟล์อัปโหลดนะครับ ก็คลิกเลือกนะครับ ถ้าเป็นไฟล์ที่มีขนาดนะครับสมมติว่าขนาดไม่เกิน 800 ตัวอย่างนี้ก็แค่ 412 นะครับสมมติว่ามีแค่ 412 กดส่งงานได้เลยครับ ถ้ากดส่งงานนะครับ ไฟล์นั้นก็จะได้ค่าเดิมนะครับ ก็คือขนาดที่อัปโหลดมานะครับ ไฟล์ที่ไม่ส่งก็จะถูกใส่ขีดขีดไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คค่ามันนะครับ หลังจากที่อัปโหลดขึ้นมาแล้วนะครับ มาที่รายละเอียดนะครับ ก็จะเป็น 412 เหมือนเดิมนะครับ เหมือนต้นฉบับเลย ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมานะครับ ลองอัปโหลดนะครับ ภาพที่มีขนาดใหญ่กว่านั้นนะครับ ตัวนี้ต้นฉบับจะอยู่ที่ 2,000 พิกเซลนะครับ 2,000 พิกเซล ขนาดไซส์ก็อยู่ที่ 830 นะครับ ถือว่าเป็นไฟล์ขนาดใหญ่มากนะครับ และอันที่2นะครับ จะอัปโหลดไฟล์ text ก็ได้นะครับ ไฟล์ text ก็อัปโหลดได้ ไฟล์ PDF ไฟล์ Word นะครับ อัปโหลดได้หมดเลยนะครับสมมติว่าจะเป็นไฟล์ PDF ไฟล์ PDF นะครับ มี text มี PDF มี JPEG นะครับ ที่ใหญ่เกิน 800 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะได้ผลลัพธ์เป็นเช่นไรนะครับเลือกวิชาไม่มีลิงก์กดส่งงานครับ พอกดส่งงานเสร็จนะครับ เมื่อระบบบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คนะครับ ไปเช็คว่าขนาดไฟล์รูปภาพที่เกินนั้นนะครับ ถูก resize หรือไม่โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะมี 3 ลิงก์นะครับ ลิงก์แรกนะครับ ลิงก์แรกนะครับก็จะเป็นไฟล์ ภาพนี้มาแล้วนะครับเนี่ย มาดูว่านะครับเดิมคือ 2,000 พิกเซล นะครับแล้วเมื่อมีการอัปโหลดผ่านระบบนี้รายละเอียดเหลือเท่าไหร่ เนี่ยครับเหลือแค่ 800 เห็นไหมครับเหลือแค่ 800 เองนะครับ แล้วก็ขนาดจาก 800 กว่า K ก็เหลือแค่ 600 กว่า K นะครับลดขนาดลดไฟล์ลง ทำให้ไม่หนักเลยนะครับและความละเอียดของภาพก็ยังคมชัดนะครับสามารถที่จะ ดูรายละเอียดได้เหมือนเดิมนะครับแต่ขนาดไฟล์เนี่ยจาก 2,000 เหลือแค่ 800 แล้วก็ไซส์ก็ลดลงด้วยเห็นไหมครับ จากนั้นนะครับไฟล์ประเภทอื่นๆก็สามารถที่จะนะครับใช้งานได้ปกติเป็นไฟล์ Word นะครับหรือว่าไฟล์ PDF นะครับก็เปิดใช้งานได้อัปโหลดผ่านหมดทุกประเภทเลยนะครับ เนี่ยครับ PDF ก็เปิดใช้งานได้นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับในการใช้งานนะครับหรือว่าการพัฒนาโค้ดล่าสุดนะครับของระบบฟอร์มส่งงานนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดตามการซูมนะครับเพื่อสอนวิธีการทำนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ